ค่ะมา032เกง cotton skinny ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเชี่ยวชาญนะคะ
เชี่ยวชาญด้านการตัด
ในการตัดกระสอบแม่จ๋านะ
ไว้นะคะ อาจจะแอบตัดผ้าไปด้วยก็ได้ลูกค้า ไม่ตัดนะคะ เฮ้ย ไม่เหลือ
มาพี่จ๋า
โอ้
ป้ายบอลตอง7คุณแม่
ดำฉ่ำมาก
ไทรอยด์อุ้ยดำเยอะจริง
ดำฉ่ำมาก
ดำเยอะจริงคุณแม่จ๋านะคะ
แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเดี๋ยวเริ่มเลยนะพี่ตัวนี้เนาะกางเกง
อุ้ยลูกค้า
cotton skinny คุณแม่จ๋านะเดี๋ยวขอจบแป๊บหนึ่ง
จริงมันต้องจบ มันต้องจบคุณแม่อุ้ยสวยผ้าใหม่นะเนี่ย
นี่ มาพี่ตัวนี้นะคะตามชื่อเลยแม่คะผ้าไปเนาะผ้า cotton มีผ้า
ใช่ผ้า cotton ผ้า skinny
skinny มีนะคะนี่
คละไปเลยคุณแม่
ถูกต้องแล้วก็คละทรงด้วยนะแม่แจ้งก่อนบางคนเรียกเป็น
ใช่
feel แบบว่ากางเกงลำลองอะไรอย่างเงี้ยแม่ใส่ทั่วไปได้เลยนะมีหลากหลายวัยตัวนี้แม่แจ้งก่อนนะคะพี่
ใช่ ถูกต้องใส่วัยรุ่นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่ได้หมด
ได้เธอแบบเนี้ยมันก็จะมี
ในก้อนเดียว
feel แบบว่าเหมือนทรงทำงานติดไปด้วยเนาะเนาะ
ใช่ใช่
feel ทรงทำงานก็มีคุณแม่จ๋านะคะนี่อย่างเงี้ยเธอจบแม่จ๋านี่เดี๋ยวช่วยดูนะ
อุ้ย ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบยืดๆนะคะลูกค้า
ครูตะครู มีแค่นี้หรอแม่
มีแค่นี้เลยมีไม่เยอะ
มาน้อยมากโอ้นะ
มีไม่เยอะ
สาย032คลิปแล้วนะ
กรี๊ดเลย
มาน้อยจริงแม่
คุณแม่ของแบบมาน้อยนะคะดังนั้นใครจะเล่น
นี่ แล้วคือเห็นจากข้างกระสอบเลยว่ามันดำมาเยอะมาก
ใช่
เน้นดำไปเลยคุณแม่จ๋านะเน้นดำไปเลยเนาะพี่
สวย แม่ ดูดิ
นี่
เนี่ยผ้ายืดๆใส่สบายๆอย่างนี้ก็มีนะคะลูกค้า
เนี่ยเห็นไหมแล้วผ้า skinny เขาจะออกแบบว่ายืดๆด้วยนะแม่เนี่ยนะอย่างที่บอกนะสบาย
ใช่ กี่เผาทักหาแอดมินเลยค่ะ มีก้อนหนึ่งค่ะ ลูกค้าทักหาแอดมินเลย
นะแจ้งก่อนนะ หลังไมค์เลยแม่
กี่เผามีก้อนหนึ่งค่ะ
นี่
เหลือก้อนสุดท้าย ปึ้ง
เนี่ยพี่ดูสวยมาก
สวย
งานสะอาดดีแล้วพี่นะแล้วก็แบบนี้รีดจบได้เลยนะแม่
สวยเลย อุ้ยเนี่ย feel นี้ก็มี feel เกงทำงานก็มีลูกค้า
มีไป
อันนี้ครบจบในก้อนเดียว
ถูกต้อง
ครบจบในก้อนเดียวมีทุกแบบทุกสไตล์ทั้งลำลองได้ใส่ทำงานได้
มีแบบนี้ใส่ลำลองได้อะเป็น feel smock แล้วก็ใส่สบายๆ
ใช่
feel เนาะเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ได้หมดเลยพี่จ๋า
เนี่ยแม่อันนี้ผ้า cotton ค่ะแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เนี่ย แบบนี้ก็ใส่ลงใส่เที่ยวได้ทั่วไปได้ไปลงวัยรุ่นได้วัยทำงานได้อย่างที่บอกเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยคนทำงานชอบใส่แม่จ๋านะใส่ทำงานได้แม่มันจะออกแนวแบบว่าผ้ายืดๆหน่อยเนี่ยใส่สบายนะคะคล่องตัวเนาะไม่อึดอัดอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อุ้ยสีหวาน ใช่เนี่ย ได้เรื่อยๆเลย ถูกต้อง เนี่ยเห็นไหมแม่ดูสไตล์ดีนะลูกค้าสไตล์ดีขายรวมๆตัว
นี่
60-80 ได้
ได้เลยพี่จ๋า
ตัว 60-80 ได้สบายๆค่ะลูกค้าเพราะตัวนี้ทุนไม่แรงนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
งานเดทเด็กมาแล้วหมดแล้วแม่สำหรับป้ายบอลนะแม่ต้องรอวันจันทร์นะตู้
ทานตะวัน
ทานตะวันมี
ทานตะวันมีแม่จ๋านะรอได้เลย
แต่ทานตะวันนี่ก็แย่งกันโหดเหมือนกันนะเดทเด็กอ่ะ
ถูกต้องคนรอเยอะมาก
ใช่
นี่
มาคุณแม่ชมต่อ
มาดูไปต่อนะ
ชมต่อใหม่มากผ้าใหม่ผ้าเคลียร์มาก
ดูดิ จริงพี่ดี
ดำเยอะนะลูกค้าแจ้งก่อน
นี่แม่ถามพอดีทานตะวันวันไหนจ้าจะได้เตรียมตัว
ทานตะวันวันจันทร์คุณแม่เตรียมตัวเตรียมเงินไว้ให้พร้อม
ยิงก็บอกหมดแล้วแต่แม่จ๋านะคะ
เฮ้ย เตรียมหาเงินมาเอฟเห็นไหมล่ะ <laughs> วันจันทร์เด้อพี่ๆจะมีตู้เข้าอีกตู้หนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมไม่ดูดิดำมาเยอะมากจริงๆเอาไหนล
โอ้ยดำแกงมาก สีหน้าแกงมาก แป๊บนึงนะลูกค้า นี่โอ้โห
องชูดำ ชูดำค้างไว้ก่อน
ทรงนี้สวย ทรงนี้เป๊ะสวยเอวสูงปรี๊ดผ้ายืด
นี่ให้ดู
ใส่สบายค่ะ
เนี่ยสวยๆแบบนี้เลย
อันเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าชอบมาก
สายลงตลาดสายลงตลาดคืออันนี้เอาไปลงน้ำหมาแน่นอนนะพี่จริงๆ
ชอบมาก love เพราะว่าอย่างที่จะบอกคือถ้าสมมติว่าสายลงตลาดนัดเอาแต่แบบแนวแฟชั่นไปลงอ่ะบางทีผู้ใหญ่เขาไม่ชอบสายแบบสาวโรงงานที่เขาจะหาคือเวลาสาวโรงงานเขาจะหาเสื้อผ้าไปใส่ทำงานอ่ะเขาก็อยากได้แบบราคาไม่แรง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ใส่ไปทำงานเธอใส่ไปหาเงินก็ต้องหาถูกๆใช่ไหมล่ะ
จริงแล้วเขาใส่ได้จริงอ่ะใส่ทุกวันอะไรเงี้ยนะ
ใส่ทุกวัน
ซื้อทีละ 3-4 ตัวอะไรเงี้ยคือเขาใส่ทุกวันแม่จ๋านะ
ใช่เธอเนี่ยพวก skinny พวกเนี้ยได้ใช้นะในสาวโรงงานสาวแบบตามร้านอะไรพวกเนี้ยที่เขามียูนิฟอร์มต้องใส่แบบ
นี่ นะคะ ที่เขาเป็นแบบเด็กทรงเด็กเซิร์ฟอะไรเงี้ยเขาชอบแม่จ๋าแบบเนี้ย
อย่างนั้นแหละลูกค้าเนี่ยเห็นไหมหรือจะเป็นแนวนี้เนี่ยเห็นไหมใส่เที่ยวใส่เล่นได้มันครบจบในก้อนเดียว
จริงๆ ครบจริงแม่จ๋าเป็นเกงที่ใส่ได้จริงเนาะ
นะคะ จริง
นี่
รอ list รายการให้วันนี้ไหมคะเดี๋ยวลงให้วันนี้คุณแม่นะคะเดี๋ยวก่อนนะแอดมินอยู่ไหนยังไม่ได้คุยกับแอดมินเลยฉันให้
มาใหญ่มากนะคะ วันนี้ทันเปล่า
list ไปแล้ว
อ๋อโอเคนะ
นี่
นี่เพนนีกรีดนะเพนนีฟังอยู่ข้างบนนะ
อุ้ย เพนนีจริงเพนนีช่วงนี้ทำ list โหดมากนะคะ
นี่
ทำ list ไม่โหดเท่าแต่ง list นะคะ
ถูกต้องผิดบ้างถูกบ้างนะ
<laughs> เป็นสโลแกนนะคะลูกค้า
นี่ เนี่ยแม่จุกๆแบบนี้เนี่ยประมาณครึ่งก้อนเลยพี่จ๋านะ
จริง ฉ่ำนะจริงว่ามันมาเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ผ้าสะอาดผ้าเคลียร์มาก
ใช่ ถูกต้องนะ
ใหม่มากลูกค้า
ลดเลย
ไซส์ดีด้วยไซส์แบบไม่ได้ติดเล็กมาก
อันนี้คือแบบว่าตรงสเปคแม่แม่ใครที่ชอบแบบ032แนวนี้นะเธอ
วาย แล้วผ้าแน่นผ้าไม่กองแกงนะ
จริงดู
ผ้าแน่นนะ
เป็นไงแนน
เลิศค่ะ ถ้าแม่เอาไปนะขายดีแน่นอนเพราะว่าแม่เขาชอบมากคนทำงานเลิศ
เออ เออ เออ
รีบจบพร้อมขายเธอ
เอ
เดี๋ยวรอรหัสค่ะคุณแม่
อ
แม่ใครสนใจนะแม่นะมีไม่เยอะนะสำหรับ032ป้ายนี้นะพี่นะ
จริง จริง ไม่เยอะเลย
90 โลแม่250ตัวบวกลบเนาะพี่เนาะเอาไปในราคาก้อนละ
ถูกต้อง
3,900 บาท
เท่านั้นลูกค้า
3,900โอ้นะคะต้นทุนหลักสิบแม่อย่างที่บอกขาย 60 80 จบๆแม่จ๋านะชิวๆเลยพี่
3,900 จริง สบายสบาย ก้อนนี้ลดให้อีกเต๋
ก้อนรีวิวลด300คุณแม่นะใครสนใจก้อนนี้แม่เอาไปเลยค่ะ
ถูกต้อง
3,600 บาท
3,600 บาทลูกค้าราคาดีมาก
พี่ก้อนรีวิว3,600 นะจ๊ะพี่จ๋าก้อนรีวิว 3,600เด้อ
มาใครจะเอาก้อนนี้แม่รหัส B76 มา
B76 มาเลยแม่จ๋าก้อนรีวิว
B76 มาลูกค้าเอาเลยบอกก่อนนะว่าก้อนใหม่เหลือแค่2ก้อน
นี่ ถูกต้อง
ก้อนใหม่เหลือแค่2ก้อนก้อนรีวิว1ก้อนเหลือแค่นี้เลยในร้าน
มีแค่3 ก้อนรวมรีวิวตอนนี้
กางเกงสเวตเตอร์หมดเกลี้ยงเลยค่ะคุณแม่หมดตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะเนี่ยใครชอบนะ cotton skinny ไซส์ดีแล้วดำเยอะ
ถูกต้อง
ดำก้อนนี้มาประมาณ 80-90% เลยลูกค้านะคะใครแบบ
ได้เลยพี่จ๋านะ นี่
สายแบบสีดำๆนะเตะเนาะ
อันนี้โดนใจแน่นอน
ขายให้สาวโรงงานแม่ เนี่ยปึ้งนะคะมาทำรีวิวไว้ให้เพราะเมื่อเช้าเนี่ยติดลูกค้าไว้
โอ้ย ใช่นะ
ติดลูกค้าไว้นะคะนี่
นี่
สวยมากลูกค้าดู
เอาเลยแม่รีวิวก็คุ้มนะพี่จ๋า
จริงดูดิ
B76 คุณแม่
3,600เธอรีดจบนะตัวนี้นะคะใครจะสั่งรีดกับที่ร้านตัวละ 2.5 บาทลูกค้า
เท่านั้นพี่จ๋า
มาปึ้งใครจะเอาก้อนใหม่นะ 3,900 รหัส B032 มาได้เลย
ถูกต้องแม่ใครอยากได้ก้อนไหนไปกดเองรุ่นเองจ้ะพี่จ๋า B032 แม่จ๋า
ใช่ B032 แม่ดูดิดำแบบ
B032
ดำเลยอ่ะ
ถูกต้องก้อนใหม่3,900
อุ้ยสวย สวยมากนี่เป็นแบบเข็มคงเข็มขัดนะคะ
เฮ้ย H&M แม่จ๋า
เกงวอร์มหมดค่ะเกงวอร์มหมด
หมดเลยแม่เมื่อกี้แบบเป็นผ้าร่มนะ
ปึ้ง ผ้าลม
ผ้าร่มมีนะแม่
เกงวอร์มเกงสเวตเตอร์หมด
เก๋มากนะ
สวยมาก